ผมเป็นรปภ.กะดึกของคอนโดแห่งหนึ่ง คอนโดนี้ปกติสงบแต่มีชั้น 4 ที่คนชอบเลี่ยงเพราะว่ากันว่าเมื่อก่อนเคยมีคนตายอยู่ห้องหนึ่ง คืนวันนั้นเงียบผิดปกติผมนั่งมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดแล้ว จู่ๆกล้องหน้าห้อง 407 ก็สั่นวูบเหมือนมีอะไรผ่านหน้าเลนส์ไปเร็วมาก ทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีใครเดิน ผมซูมดูแล้วได้ยินเสียงในกล้องเบาๆ ก๊อก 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 เหมือนมีคนเคาะประตูห้องนั้นอยู่ตลอด ผมคิดว่าเป็นคนเมาหรือคนทะเลาะกันเลยขึ้นไปเช็คแต่พอไปถึงชั้น 4 มืดสนิทไฟตรงโถงกระพริบช้าๆ และหน้าห้อง 407 ก็ไม่มีใครอยู่ ผมยืนฟังเงียบ กำลังจะกลับ แต่เสียงเคาะดังขึ้นข้างหู ก๊อก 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 ผมหันพรวดไม่มีใคร แต่ประตูห้อง 407 ค่อยๆ แง้มออกทีละนิด เหมือนมีใครเปิดจากด้านใน ผมฉายไฟเข้าไป และเห็นผู้หญิงผมยาวหน้าซีด ยืนค้างอยู่ในห้องมองตรงมาที่ผม ปากเธอขยับเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแต่ไม่มีเสียง อยู่ๆไฟทั้งชั้นก็ดับสนิท ผมตั้งสติไม่ทันได้ยินเสียงกระซิบข้างประตู ช่วยเคาะบอกเขาหน่อยว่าฉันยังออกไปไม่ได้ ไฟติดขึ้นอีกครั้ง เธอหายไป ประตูปิดสนิทเหมือนเดิม ผมรีบลงไปที่ป้อมเปิดแฟ้มดูประวัติ ห้อง 407 ถูกปิดทิ้งไว้นาน 3 ปีแล้ว เจ้าของห้องคือผู้หญิงที่เสียชีวิตในห้องนั้น และวันนั้นเป็นวันครบรอบการตายของเธอพอดี ที่หลอนสุดคือ ผมย้อนกล้องดูใหม่อีกครั้ง ในกล้องมีภาพผู้หญิงแปะตรงประตูตั้งแต่แรก แต่ไม่มีใครเคาะเลย แล้วเสียงเคาะที่ผมได้ยินในคืนนั้น มันมาจากไหน เพื่อนๆบอกผมที